อุ้ยสุกแล้ว เห็นไหมครับ เหลืองอลามงามแล้วครับ นี่ต้องขโมยกินไหมเนี่ยครับ โอ้เดี๋ยวดึงออกเลยดีกว่า อู้ งามครับ ยังกับไข่ไก่ <laughs> สวัสดีครับวันนี้เอาต้นไม้เล็กๆให้ชมครับเห็นไหมครับต้นแค่นี้เองครับ หลายคนน่าจะรู้จักครับติดลูกแล้วเห็นไหมครับ ต้นเล็กแค่นี้มีผลผลิตแล้วครับนี่เขาห่อไว้อยู่นี่เห็นไหมครับ นี่ครับติดลูกเยอะ ชิมไปหลายลูกแล้วด้วยครับนี่ครับ อันนี้ยังเขียว นะครับ นี่ลูกเหลืองๆแล้วก็มีไหมเนี่ยครับ เริ่มเหลืองแล้ว มะยงชิดครับต้นแค่นี้ได้กินผลผลิตแล้วครับ นี่ครับ อ่าครับ นี่ก็โดนกินไปหลายลูกแล้วครับ ผมก็ชิมไปหลายลูกแล้ว นี่ครับต้นแค่นี้ให้ผลผลิต ได้กินแล้วครับ น่าปลูกเนาะอย่างนี้น่าสนใจ นี่เห็นไหมครับ นู่นห่อไว้ข้างล่างเยอะเลยครับหลายหลายลูกเลยเนี่ยกำลัง กำลังโตอีกก็มีเยอะครับเนี่ยครับ เป็นต้นมะยงชิดที่เขา ตอนมาอีกทีหนึ่งครับมันก็เลยได้กินได้กินผลผลิตง่ายเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับมีอีกต้นหนึ่ง ให้ลูกเหมือนกัน สูงเท่ากันสูงแค่นี้เองครับ ไม่เปลืองพื้นที่ด้วยครับปลูกตรงไหนก็ได้เนาะนี่เดี๋ยวไปดูอีกลูกหนึ่งครับ แค่ปลูกไว้ในหน้าบ้านก็ได้กินแล้วครับไม่ต้องไปปลูกไกลเลยนี่ครับ ต้นนี้เล็กกว่านู่นอีกเล็กกว่าต่ำกว่าอีกเห็นไหมเห็นไหมครับ เล็กกว่าต้นนั้นอีกติดลูกเหมือนกัน นะครับโดนเด็ดไปหลายลูกเหมือนกันครับ <laughs> เขาสุกแล้วเนาะเขาเหลืองแล้วอ่าพามาดูนี่นี่ครับมุมนี่ อย่างกับลูกไข่ไก่เลยครับลูกก็ไม่เล็กนะครับมะยงชิดครับมะยงชิดนี่ครับ นะครับลูกงามๆเลย ลูกสวยสมบูรณ์ ห่อห่อไว้นะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นน่าจะลูกใหญ่
โอ้ก็ไปเย็น
เนี่ยครับลูกใหญ่มาสวยๆ เกือบจะเหลืองแล้วครับเกือบจะเหลืองเต็มที่แล้ว นะครับ ชิมแล้วครับหวาน หวานดีครับมะยงชิดต้นนี้เขาปลูกแม่ออกหวานดีครับ ใช้ได้เลยเชียว ดูที่เขาห่อกระดาษสีขาวเนี่ย
น้ำบ่ได้ดอก
อุ้ยสุกแล้วเห็นไหมครับ เหลืองอลามงามแล้วครับ นี่ต้องขโมยกินไหมเนี่ยครับ โอ้เดี๋ยวดึงออกเลยดีกว่า อู้ งามครับ ยังกับไข่ไก่ <laughs> งามจริงๆ จัดการซะเลยครับ จัดการซะเลยเห็นไหมครับ
มัน จะมุดนั่นนั่น นั่น
งามมากครับ
ฮะ นั่น